อยากซื้อของแพงต้องหยุดดูเลยนะคะพี่ๆวันนี้หนูมี Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo มานำเสนอในราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกห้างป้ายแดง หนึ่งจุดแปด ล้านกันเลยทีเดียวแถมไม่ได้ของแต่งด้วย เราจะบอกได้ว่าตัวนี้ได้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi-Turbo เป็นเครื่องรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะบอดี้ตัวรถของเขาได้สีขาวเป็นตัวแบบนี้เลย เหมาะมากสำหรับสายป่าสายเขานะคะ โลโก้ด้านหน้าเด่นชัดสีแดงแบบนี้นะคะ กระจังหน้ารวงผึ้งระบายอากาศได้ดี ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์หน้า หก จุดกันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะคะ เขาจะได้เป็นตัวใหม่ Minor Change เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ถัดมาที่ตรงด้านข้างนะคะ คิ้วล้อตัดสีดำมาให้หล่อเท่กันเลยทีเดียว แม็ก Oasis ขนาดขอบ ยี่สิบ ได้เป็นแม็กลายเขากวางนะคะ ได้ยางปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ด้านข้าง Bi-Turbo มีให้แบบครบๆ ไฟเลี้ยวที่มุมหูกระจกมาพร้อมกับตัว blind spot เวลาที่เราต้องการเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนพวกนี้มันก็จะมีไฟเตือนโชว์เรา มือจับนะคะ ตรงนี้ก็มี keyless มาให้มาพร้อมกับที่กันริ้วรอย สติกเกอร์ด้านข้างตัวรถเป็นเอกลักษณ์นะคะเอเวอเรสต์แล้วต่อให้รถสูงแค่ไหนไม่ต้องกลัวว่าขึ้นไม่ไหว เพราะเรามีบันไดด้านข้างมาให้แล้วนะคะ แล้วบอดี้ตัวรถคือ สูงสูงไปเลยหรือว่าหนูตัวเล็กก็ไม่รู้นะคะ กระจกเดิมตัวรถรอบคันไม่ต้องกลัวว่ามีหินกระเด็นใส่ หรือว่ามีการเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีแน่นอนค่ะคุณพี่สำหรับไฟท้ายของเขานะคะ เป็นตัว แอล อี ดี มาพร้อมกับกรอบด้านข้าง คันนี้เป็นตัว Titanium Plus ขับสี่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตัวฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลย และตัวนี้ที่สำคัญมีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก สี่ จุด ด้านในของเขานะคะ สภาพ clean body พร้อมใช้งานเลย ได้บอดี้เดิมน็อตไม่เคยขยับและที่สำคัญนะคะ บอกได้เลยว่ารุ่นเนี้ยเขามีลูกเล่นของเขาคือ ตัวฝาท้ายไฟฟ้าด้านหลังที่ Ford ทำมาให้ทุกรุ่น และเป็นรุ่นแรกๆด้วยที่ทำมานะคะคุณพี่บอดี้ตัวรถสีขาวภายในดำตัดกันดีนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูห้องโดยสารด้านในกันเลยดีกว่าว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหนค่ะพี่ปะ สำหรับด้านในของเขานะคะ ตัวพวงมาลัยได้ multifunction จัดเต็มแบบนี้เลยนะคะมี cruise control มาให้ตัวนี้จะไม่มี paddle shift อยู่ที่ด้านหลังแล้ว เพราะเขาจะได้เป็นตัว Shiftronic นะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ขนาด สิบ สปีดนะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ เป็นตัวเครื่องรุ่นใหม่สำหรับจอเรือนไมล์ของเขานะคะ จะยังเป็นตัวเข็มไมล์อยู่แยกออกมาจากตัวดิจิตอลแล้วก็ตัวจอของเขาได้เป็นตัวจอ touch screen นะคะ แผงควบคุมการใช้งานบอกได้เลยว่าไม่มีริ้วรอยถลอกแน่นอน คอนโซลด้านหน้าได้เป็นหนังนิ่มแอร์ด้านหน้าให้มาถึง สี่ จุดนะคะคุณพี่ ตรงนี้สำหรับเบรกมือจะยังเป็นตัว manual อยู่นะ ก็ใช้งานสะดวกเหมือนเดิมค่ะ ตัวเบาะของเขาก็ได้เป็นตัวเบาะหนังนั่งสบายนะ แล้วก็เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าด้วย และที่สำคัญตัวนี้หลังคาของเขาก็ได้เป็นตัวหนังเช่นเดียวกัน ตัวหลังคาของเขาไม่ได้มีริ้วรอย รอยเจิม รอยถลอกขีดข่วนไม่มีแน่นอนค่ะ หลังคา panoramic sunroof เปิดใช้งานได้จริงนะคะ จะเปิดเป็นตัวหลังคาโดยรวม หรือจะเปิดรับลม หรือจะเปิดแค่ม่านก็ใช้งานได้เหมือนกันทุกจุดนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ไม่มีรอยน้ำรั่วซึมแน่นอนเราตรวจเช็คให้แล้วเรียบร้อย ตัวเบาะด้านหลังของเขาก็นั่งสบายสามารถพับได้แอร์ด้านหลังมีมาให้ แล้วก็ตัวเบาะแถวสุดท้ายจะเป็นตัวเบาะแบบพับไฟฟ้า และตัวฝาท้ายของเขาก็เปิดไฟฟ้าเช่นเดียวกัน คันนี้คือออปชั่นให้มาแบบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วได้เครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo ด้วย น่าใช้งานมากจริง หนูบอกได้เลยว่าสวยพร้อมใช้สำหรับห้องเครื่องของเขาเป็นยังไงเดี๋ยวหนูพาไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สภาพห้องเครื่องของรถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ใหม่เหมือนปีเลยค่ะพี่ ไม่ว่าจะเป็นแบตหรือจุดไหนๆนะคะกริบทุกส่วนเลยค่ะ แล้วก็สำหรับตัวฝากระโปรงของเขาก็ได้ความเดิมน็อตเดิมซอกในเดิมนะคะ ตะเข็บเดิม ไฟก็เดิมนะคะโลโก้ Ford ก็ให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แผ่นตรงนี้ปกติบางรุ่นไม่มีมาให้หรือบางคนถอดออกแต่ว่ารุ่นนี้ทุกอย่างคืออยู่ครบ มอกนะคะ ทุกอย่างอยู่ได้ครบเลยและสติกเกอร์พวกนี้ไม่สามารถหาซื้อได้นะ ฝากระโปรงของเขาได้เป็นตัวโช้คนะคะ เบาแล้วก็เปิดปิดง่ายนะคะ ใครที่อยากได้รุ่นนี้หนูบอกได้เลยพี่ว่า ซื้อวันนี้คุ้มค่ารถประมาณ สี่ ปีหายไปล้านหนึ่งเยอะนะคะ ใครชอบใครถูกใจนะคะคุณพี่มาเจอกันได้เลยค่ะที่แตงโมคาร์ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทมาพร้อมกับค่างวดเพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะ ใครชอบใครถูกใจก็อย่าลืมนะคะที่แตงโมคาร์